สองปัญหาที่ทำให้คุณ ฝึกกีตาร์แล้วเก่งช้า เกิดจากสิ่งนี้ นะครับ วันนี้ผมจะให้เคล็ดลับ แล้วก็จะแจ้งปัญหา ที่คุณฝึกกีตาร์แล้วไม่พัฒนาสักที นะสำหรับคนอายุเยอะวัยทำงาน ฝึกกีตาร์มา ยี่สิบ ปี สิบ ปีอย่างเงี้ย นะหรือเพิ่งเริ่มฝึกกีตาร์ นะตอนวัยทำงานเนี่ย มันจะทำให้คุณมีปัญหาแน่นอน นะครับ แล้วคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสาเหตุที่ ทำให้คุณไม่เก่ง เพราะอะไร นะปัญหา ใหญ่ปัญหาแรกเลยคือ ความเชื่อ นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะ คือคุณต้องเชื่อให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าคุณต้องเป็นคนเก่งให้ได้ นะถ้าคุณไม่เชื่อลักษณะพวกนี้คุณจะไม่สามารถเก่งได้เลย นะครับผมต้องพูดอย่างนี้ไหน ใครอยากเล่นกีตาร์เก่งบ้าง นะพิมพ์ตองเก้ามา พิมพ์ตองเก้ามา ใครเชื่อได้ พิมพ์ตองเก้ามานะครับคือแนวคิด นะครับ คือคุณต้องคิดใหญ่เท่านั้น นะครับอย่าไปเป็นคนที่คิดเล็ก อยากเก่งด้านไหนสักด้านหนึ่งอย่าเป็นคนที่คิดเล็กเมื่อคุณคิดเล็กฝีมือคุณก็จะเล็กตามความคิดผมต้องบอกอย่างนี้เลยนี่คือกฎสัจธรรมของโลก กฎความสำเร็จของโลกนะคนที่สำเร็จทุกคนเล่นกีตาร์เก่งทุกคนเขาคิดใหญ่เท่านั้น และเขาจะย่อเวลาฝึกฝนให้เล็กลงเวลาคุณคิดใหญ่ คุณจะทำทุกวิถีทาง ให้คุณเป็นคนเก่งให้ได้ ทำทุกวิถีทางให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จให้ได้ นะมันแตกต่างจากคนคิดเล็กคนคิดเล็กเนี่ยมันจะทำแบบเออระเหยมันไม่จริงจัง แล้วมันก็จะฝึกเรื่อยๆเปื่อยอะไรไปไม่จริงจังมันก็จะเสียเวลาไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับบางคนห้าสิบปีนะตอนนี้ยังเล่นได้เหมือนเดิม ยังเล่นไม่แตกต่างอะไรจากตอนวัยรุ่น นะครับเพราะว่าแนวคิดมันคนละแบบกันคนที่คิดใหญ่นะมันสำเร็จมันเล่นกีตาร์เก่งตั้งแต่ปีแรกสองปีแรกแล้ว นะคุณจะเห็นเด็กมัธยมเด็กอนุบาลสมัยเนี้ยนะมันคิดใหญ่ แล้วมันมีคนสอนอย่างถูกต้องด้วยมันเลยทำให้คุณ ทำให้เด็กสมัยนี้เก่งเร็ว นะครับเมื่อก่อนมันอาจจะไม่มีแบบนี้แต่ตอนนี้มันมีแล้ว นะถ้าได้คนสอนที่แนวคิดอะไรต่างๆเด็กมันคิดใหญ่ทั้งนั้นมันเลยทำให้เด็กเก่งเร็วไม่มีใครคิดเล็กแล้วแล้วเล่นกีตาร์เก่งมันไม่มีนะดังนั้นคือ คุณต้อง เป็นคนที่คิดใหญ่เริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบตอนนี้เริ่มคิดใหม่ได้คิดใหญ่ไปเลย คิดใหญ่เป็นคนเก่งเท่านั้น กูต้องเป็นคนที่เล่นกีตาร์เก่งเท่านั้นต้องเชื่อมั่นเท่านั้นว่ากูต้องเล่นกีตาร์เก่ง เมื่อที่คุณเปลี่ยนนิสัยแบบนี้เปลี่ยนนิสัยความคิดแบบนี้ได้มันจะทำให้คุณ หาทุกวิถีทางทำให้คุณเก่งขึ้นแล้วก็ย่อระยะเวลานะจากที่คุณจะไม่เก่งเลย ย่อมาสามเดือนย่อมาหนึ่งปี นะครับ คือเล่นกีตาร์สำหรับวัยทำงานมันไม่จำเป็นต้องฝึก คือผมจำได้ผมตอนประถมผมฝึกกีตาร์วันละหนึ่งชั่วโมงเอง นะ ไม่เคยเกินหนึ่งชั่วโมง ฝึกนะไม่ได้เล่นฝึกฝึกอย่างจริงจังนะแต่เล่นก็คือเล่นอ่าเล่นหยิบอ่าเล่นหยิบอย่างเงี้ยมันคนละแบบกันนะฝึกกับเล่นคนละแบบเล่นอาจจะเล่นทั้งวันก็เล่นตีคอไปได้ทั้งวันแต่ฝึกจังจริงจังคือฝึกหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ นะครับผมจำได้มัธยมก็เหมือนกันถ้าไม่มีเวลามากกว่าครึ่งชั่วโมง ถ้ามีเวลาทั้งวันเน้นทั้งวันอะไรก็อาจจะฝึกทั้งวันเพราะว่าเด็กมัธยมก็ต้องเรียนเหมือนกัน ต้องเป็นเหมือนคุณเช่นกันคือทำงานเด็กมัธยมก็ต้องเรียนคุณไม่มีใครหรอกที่อ่าอ้างเรื่องไม่มีเวลาเราจะเล่นกีตาร์เก่งเด็กมัธยมเด็กอนุบาลก็ต้องเรียนหนังสือคุณอย่าลืมนะครับ ก็ต้องตื่นเช้าไปเรียนหนังสือตกเย็นมา ก็ต้องทำการบ้านมีการบ้านส่งเช่นกัน บางคนการบ้านหนัก การบ้านทุกวิชาอย่างเงี้ยผมก็เคยการบ้านทุกวิชาตอนมัธยม ก็ก็มีเวลาเล่นเช่นกัน นะเรื่องอ้างเรื่องเวลาเนี่ยต้องตัดทิ้ง แค่แบ่งเวลามาครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะ อ่าคุณก็สามารถเป็นคนที่เล่นกีตาร์เก่งได้ แล้วบวกกับความคิดของคุณต้องเป็นคนเก่งด้วยมันจะทำให้คุณทวีคูณความเก่งของคุณมากๆนะครับ มา ใครเข้ามาแล้วมาทักทายกันหน่อยนะไหนใครเชื่อว่าตัวเองเก่งได้พิมพ์ตองเก้ามาแล้วก็แจ้งชื่อได้เลยว่าชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหนนะครับผมจะพยายามจำให้ได้ทุกคนนะครับนะเพราะว่ามีหลายคนเนี่ย พิมพ์มาผมก็ จำได้ทุกคนว่าใครเคยพิมพ์มาแล้วนะใครเคยดูใครเคยเม้นอ่ามีอะไรก็เม้นมาได้เลยนะครับตอนไลน์นี้ได้เลยนะครับใครอยากคุยกับผมก็ เม้นมาได้เลยนะครับ ทีนี้อ่าเรื่อง มัน <laughs> เรื่องเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนเก่งได้นี่ยาก บางคนฝังแน่นมาทั้งชีวิตเนี่ยฝังแน่นมาตั้งแต่ สมัยวัยรุ่นจนถึง อ่าวัยผู้ใหญ่ นะครับนะวัยทำงานอะไรเงี้ยฝังแน่นมาตลอดสามสิบปียี่สิบปีว่ากูไม่สามารถเก่งได้ กูแค่งูปลาปลาฝังแน่นมาตลอดแล้วมันเปลี่ยนยากมาก นะครับเปลี่ยนยากคือเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนยากมากนะ สำหรับคนบางคนที่ฝังแน่นมานานที่ ด้อยคุณค่าตัวเองมาตลอดชีวิตว่า กูไม่สามารถเก่งได้กูไม่สามารถเก่งได้มันจะต้องมีคนมีพรสวรรค์เท่านั้นต้องมีคนมีวาสนาเท่านั้นนะครับเล่นกีตาร์ต้องมีพรสวรรค์เด็กเห็นเด็กเล่นเก่งก็ต้องมีพรสวรรค์เท่านั้น เด็กมันสร้างพรสวรรค์ขึ้นมาด้วยการคิด และการกระทำนี่คือพรสวรรค์ที่เด็กมันสร้างไม่มีใครเกิดมาเล่นกีตาร์เก่งเลยไม่มี นะครับทุกคนต้องคิด อย่างถูกต้องฝึกอย่างถูกต้อง เปลี่ยนทัศนคติให้เป็นคนที่สำเร็จให้ได้ คือทุกคนสร้างพรสวรรค์สร้างพรแสวงสร้างวาสนาขึ้นมาด้วยตัวเอง นะ เอ่อไม่มีใครเกิดมาแล้วเล่นเก่งเลยนะครับถ้าไม่มีใครสอนให้คุณเล่นกีตาร์เด็กคนนั้นก็จะไม่เก่ง มันไม่มีทางที่ฝึกเองเออเองแล้วจะเล่นเก่งนะครับ นะเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องฝึกอะไร นะ คือคุณต้องมีอาจารย์สอน ผมต้องบอกอย่างนี้เลยต้องมีอาจารย์ train ต้องมีอาจารย์สอนข้อที่สองเนี่ยปัญหาข้อที่สองคือคือคุณฝึกผิดมาตลอดชีวิต นะ คุณอยากเล่นกีตาร์เก่งแต่คุณก็เล่นเหมือนเดิมตลอดชีวิตเนี่ย หยิบกีตาร์มาเปิดหนังสือเพลงตีคอร์ดหรือไม่ก็ดู YouTube แกะสอนอันนั้นสอนอันนี้แบบนี้มันทำให้คุณเก่งช้าเพราะว่าคุณไม่รู้ที่มาที่ไป ว่าเพลงนี้มันใช้สเกลอะไรสเกลอันนั้นมันไล่ยังไงมันเกิดจากอะไรมันมีคอร์ดอะไรบ้างอยู่ในคีย์นั้นนะจะแกะเพลงจะทำอะไรจะเล่นสดเล่นอะไรอะไรเงี้ยจะ improvise อย่างเงี้ย นะคือถ้าคุณไม่รู้สเกลไม่รู้คีย์คุณไม่สามารถคิดเสียงโซโล่ improvise ด้นสดเป็นเสียงโซโล่ได้ ผมจะบอกอย่างนี้เลยนะครับนะคือการฝึกอย่างถูกต้อง คุณจะต้องรู้พื้นฐาน สเกล arpeggio คอร์ด รู้วิธีการคิดคอร์ดการสร้างคอร์ด นะไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยคอร์ด C ก็คืออย่างนี้จับอย่างนี้ตามหนังสือเพลงไม่ใช่ต้องรู้ว่าทำไมคอร์ด C ถึงจับอย่างนี้ทำไม D minor เซเว่น ถึงเป็นอย่างนี้มันเกิดมาจากอะไร นะครับนี่มันไม่ได้ยากแต่คุณถ้าคุณรู้คือคุณจะเปิดโลกทัศน์ทำให้คุณเล่นกีตาร์เก่งขึ้นเร็วมากๆมันจะต่อยอดได้ไม่มีตันแต่ว่าถ้าคุณไม่รู้คือคุณจะตันต้องเปิดหนังสือเพลงตลอดต้องดู YouTube ต้องให้คนสอนตลอดเล่นเพลงไหนได้ก็เล่นอย่างนั้นไปตลอดเพลงที่มันยากๆเล่นเร็วๆแกะยากๆก็ต้องพึ่งคนอื่นให้คนอื่นสอนสอนแล้วปั๊บคุณก็เล่นไม่ได้ นะเพลงยากๆสอนปั๊บคุณก็โซโล่ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่า คุณไม่มีกายภาพมือที่แข็งแรงคุณไม่มี กายภาพมือคือกายภาพนิ้วคือคุณไม่เคยไล่สเกลที่ถูกต้องวางมือวางสเกลวางเป็นบล็อกวางเป็น pattern ไม่มีแรงนิ้วนิ้วก้อยไม่มีแรงอันนี้ก็ไม่มีแรงคุณก็โซโล่ไม่ได้เหมือนเดิมต่อให้ให้เขาสอน ต่อให้พี่เสกโลโซมาสอนเพลงต่างๆคุณก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิม เล่นไม่เหมือนเล่นไม่เชี่ยวชาญนะ เล่นไม่ได้ก็ท้อ ท้อแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเล่นศักยภาพงูงูปลาปลาเหมือนเดิม นะครับอ่า ถ้าคุณอยากเล่นกีตาร์เก่งเร็ว อันดับแรก คิดอย่างถูกต้องอันดับสองคือ ฝึกอย่างถูกต้อง นะครับฝึกอย่างถูกต้อง คุณฝึกผิด คุณก็จะผิดตลอดชีวิตแล้วก็ไม่เก่งสักทีนะได้แต่ นั่งอ่านนั่งคิดอยู่ว่าทำไมกูถึงไม่เก่งสักที นะ หาทางออกไม่ได้วนเวียนตลอด บนขับรถอยู่ในวงเวียนวงกตที่หาตัวเองยังหาทางออกไม่ได้ อยู่ในเขาวงกตเนี่ย นะส่วนคนที่ฝึกไล่สเกลฝึก ทฤษฎีฝึกโครงสร้างคอร์ดอะไรต่างๆฝึกอย่างถูกต้องนะไม่ใช่ว่าไปเปิดตำราแล้วมาดูนะต้องฝึกรู้ว่าที่มาที่ไปเอาไปใช้งานยังไงไล่สเกลเป็นต้องเอาไปรู้ด้วยว่าเอาไปใช้งานยังไง ไม่ใช่ว่าไล่เป็นอย่างเดียววางนิ้วยังไงวางนิ้วยังไงให้แข็งแรงวางนิ้วเป็น pattern เป็นอะไรให้แข็งแรงยังไงนะครับนี่คือการฝึกที่ถูกต้องแล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงเพลงนี้คีย์ D minor เอาสเกล D minor มาเอาสเกล F major มาใช้อะไรอย่างเงี้ย เอามาใช้ในเพลงคีย์นั้นคีย์นั้นนะนี่คือฝึกอย่างถูกต้องแล้วก็รู้ว่าสัดส่วนที่เล่น จะต้อง improvise ไปในโน้ตพยางค์สัดส่วนอะไรมีเมโลดี้อะไรจบโน้ตตรงไหนลงโน้ตตรงไหน ถ้าคุณไม่รู้พวกนี้ตันครับมืดบอด อยู่ในเขาวงกตแล้วหาทางออกไม่ได้ส่วนคนที่ศึกษาพวกนี้มัน ออกจากเขาวงกตนี้ ไปถึงจุดหมายตั้งนานแล้วนะฝึกสามเดือนมันออกได้แล้วฝึกหนึ่งปีมันออกไปได้แล้วแต่บางคนอยู่ในเขาวงกตมายี่สิบปีสามสิบปีออกไม่มีทางที่จะออกได้เพราะมืดตึ๊บเลย ไม่รู้ทางออก หากุญแจหาอะไรไม่เจอ นะนี่คือมันเลยเป็นปัญหาที่ทำให้คุณ ฝึกกีตาร์มานาน ยี่สิบปีสามสิบปีบางคนตอนนี้สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้วก็ยังเล่นเหนียวเหมือนเดิมตลอดชีวิต นะครับ คือ ไม่เชื่อว่าตัวเองสามารถเป็นคนที่เล่นกีตาร์เก่งได้เอาเท่านี้แหละอายุเยอะแล้วเท่านี้แหละอายุเยอะเท่านี้แหละ นะพอแล้วอายุเท่านี้มันควรจะได้เท่านี้มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่คุณจะเปลี่ยนความคิดว่ากูอายุเท่านี้กูต้องเก่งกว่านี้แล้วคุณจะเก่งขึ้นจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่แนวคิดว่าคุณจะเปลี่ยนไปคิดแบบไหนคุณยังคิดเหมือนเดิมฝีมือคุณก็จะเหมือนเดิมถ้าคุณเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนนิสัยความคิดเปลี่ยนนิสัยการฝึกฝน ฝึกอย่างถูกต้องคิดอย่างถูกต้องคุณก็จะเป็นคนใหม่ที่เล่นกีตาร์เก่งขึ้น คือคนอายุเยอะวัยทำงาน วัยเกษียณ นะครับ มันควรจะเป็นตัวอย่างให้เด็กรุ่นใหม่เห็นว่ากูก็ทำได้ นะมันเป็นคือมันเป็น ถ้าเด็กมาเห็นนะครับสมมติวัยเกษียณวัยสูงวัยอายุหกสิบขึ้นเล่นกีตาร์มันเป็นแรงผลักดันให้เด็กฝึกฝน นะครับ นะคือดังนั้น จง นะครับอย่าด้อยค่าตัวเองว่าอายุเยอะไม่สามารถฝึกกีตาร์ให้เก่งได้ทุกคนสามารถฝึกได้แค่เปลี่ยนความคิดแล้วก็ฝึกอย่างถูกต้อง คุณก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนได้ ประเทศมันถึงจะพัฒนาโลกมันถึงจะพัฒนาแต่ถ้าคุณยัง drop ศักยภาพอยู่ นะยัง drop ศักยภาพอายุไปเยอะไปแล้วไม่มีแรง มือแข็งมืออะไร อันนี้คือมันอยู่มันเป็นที่ความคิดของคนที่สร้างความคิดนี้ขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้คุณอยู่ในเขาวงกตออกจากเขาวงกตไม่ได้นิ้วก็แข็งจริงๆ เก่งก็ไม่เก่งจริงๆมันก็เป็นตามความคิดแต่ว่าถ้าคุณคิดแบบใหม่ ก็หาวิธีบริหารนิ้วทุกคนเกิดมาไม่มีใครนิ้วอ่อนผิวเล่นกีตาร์จับโซโล่สไลด์สเกลปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทุกคนแข็งหมดเด็กอนุบาลนิ้วสั้นจะตาย ยังไล่สเกลได้ นะครับยังฝึกทางนิ้วฝึกอะไรได้ นะนิ้วสั้นนิ้วยาวคือถ้าคุณ ออกจากเขาวงกตนี้ได้เรื่องปัญหาต่างๆเรื่องอ้างเรื่องบ่นเรื่องอะไรต่างๆนะนิ้วสั้น อ่ะบางคนก็นิ้วยาวไปเก้งก้างครับอาจารย์เกะกะมากเลยผมนิ้วยาวไปบางคนก็นิ้วใหญ่ผมนิ้วใหญ่มากอาจารย์เนี่ยมันเล่นลำบากมากบางคนก็นิ้วเล็กอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณยังติดอยู่ในเขาวงกตความคิด ของคุณที่มันไม่หาทางออกไม่ได้แล้วคุณก็จะอยู่ในเขาเนี่ยตลอดชีวิต ไม่มีทางออกจากเขาวงกตนี้ได้เลย นะดังนั้น จงเปลี่ยนความคิดซะเชื่อให้ได้ว่าคุณต้องเป็นคนเก่งให้ได้แล้วก็ ศึกษาเรียนรู้จากอาจารย์ เรียนรู้อย่างถูกต้อง นะครับคือ ถ้ามีอาจารย์สอนมันจะไปได้เร็วมากๆนะฝึกเองคุณไม่รู้หรอกว่าคุณฝึกผิดฝึกถูก ที่คุณกำลังฝึกตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังฝึกผิด คุณตอบได้ไหมว่าคุณฝึกถูกหรือฝึกผิดที่คุณกำลังฝึกตอนนี้อยู่ คุณตอบได้เลยไหมว่าคุณฝึกแบบนี้ไปแล้วปั๊บอีกหนึ่งปีข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณตอบได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าคุณยังหาคำตอบไม่ได้ คือคุณต้อง ศึกษา กับอาจารย์ให้เขาแนะนำนะครับว่าคุณฝึกไปแล้วปั๊บแบบนี้คือคุณจะเก่งขึ้นในสามเดือนอย่างในคอร์สเล่นกีตาร์เก่งแบบมืออาชีพนะที่ผมสอนเนี่ยผมรับมั่นใจเลยว่าถ้าคุณทำตามที่ผมสอนเนี่ย แบบนี้วันละแค่วันละครึ่งชั่วโมงเนี่ย คุณจะเก่งขึ้นแน่นอนหนึ่งเดือนอาทิตย์หนึ่งคุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมสามเดือนคือคุณจะเห็นผลว่าคุณเล่นเก่งกว่าเดิมเล่นเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเข้าใจทฤษฎีเข้าใจสัดส่วนโน้ตเข้าใจสเกลเข้าใจโครงสร้างคอร์ด โซโล่ได้ improvise ได้ นะครับนะ ในสามเดือนขึ้นไปเนี่ยคือคุณจะแตกต่างจากเดิมยิ่งหนึ่งปียิ่งเห็นผลชัดเจน หนึ่งปีคุณฝึกในอยู่ในคอร์สเล่นกีตาร์เก่งแบบมืออาชีพนะ คุณเอาง่ายคือเทียบ เอาง่ายเลยคือ เนื้อหาความรู้ของคุณนะครับไม่มีใครสู้คุณได้ ผมรับประกันเลยถ้า ถ้าคุณฝึกหนึ่งปีเนี่ย คนที่ไม่เคยฝึกกีตาร์เลย นะครับแล้วมาฝึกหนึ่งปีเนี่ย เนื้อหาความรู้ที่ผมสอนอยู่ในคอร์สเล่นกีตาร์เก่งแบบมืออาชีพเนี่ย จะ ไอคนที่ไม่เรียนกีตาร์จะไม่เข้าใจเลย คุณมันจะไม่เข้าใจเนื้อหานี้ทั้งหมดมันแล้วมันก็จะตันตลอดชีวิต นะครับ อ่าสำหรับมือใหม่ก็ไปเรียนคอร์สมือใหม่ นะตีคอร์ดไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็ไปเรียนคอร์สมือใหม่ได้เลยนะครับนะ ถ้า คุณไม่เรียนตอนนี้ นะครับคุณก็จะ อาจจะย่ำอยู่ที่เดิมตลอดชีวิตแล้วอย่าอาจจะอยู่ในเขาวงกตที่คุณสร้างขึ้นมามันออกไม่ได้ นะครับถ้าคุณอยากเก่งคุณต้องออกมา มาเรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้คุณมาคือมาหา เขาเรียกว่าหา จี พี เอส หาทางออกจากเขาวงกตนั้น แล้วคุณฝึกปั๊บแล้วคุณก็จะไม่ตันออกได้แล้วปั๊บคือคุณจะไม่ตันตลอดชีวิต นะครับ จะไม่มีทางตันมันจะต่อยอดไปอีกได้ตลอดชีวิตคิดอะไรทุกอย่างคิดได้หมด นะครับนะรู้สเกลเนี่ยคือไม่มีทางตันรู้แบบเอาไปใช้งานให้เป็นนะไม่ใช่ว่ารู้แค่ไล่เป็นอย่างเดียวไล่เป็นแต่เอาไปใช้งานไม่เป็นก็ตันเหมือนเดิม นะครับรู้แบบว่า อ่าเพลงนี้ คีย์นั้นคีย์นี้ใช้ arpeggio ใช้คอร์ดอะไรมันเป็นทางเดินคอร์ดใช้ arpeggio อะไรมาโซโล่จบโน้ตตรงไหนลงโน้ตตรงไหน คุณต้องเข้าใจแต่ละเพลงเนี่ยเพลงนี้เป็นทางเดินคอร์ดหนึ่ง สี่ ห้า หรือหรือเป็นทางทางเดินคอร์ดที่ อ่าหนึ่ง หก สี่ ห้าอะไรประมาณนี้นะครับคือคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ ถ้าคุณอยากเป็นมืออาชีพอยากเก่งไปมืออาชีพจริงๆนะดังนั้นไปโรงเรียนซะคอร์สเล่นกีตาร์เก่งไปมืออาชีพนะครับ อ่าเป็นคอร์สออนไลน์นะหลายๆคนยังไม่รู้คอร์สออนไลน์เรียนได้ทันทีที่สมัคร เปิดมือถือปั๊บเรียนได้เลยมันเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาจะเปิดตอนไหนจะเรียนตอนไหนก็ได้มันเหมาะกับวัยทำงานไม่ต้องตื่นเช้ามาไม่ต้องสิบโมงไปเรียนไม่ต้องสี่โมงเย็นไปเรียนไม่ต้องเลิกงานแล้วไปรถติดไฟดงไฟแดงไปเรียนคุณทำอย่างนี้ปั๊บมันก็ทำให้คุณท้อเพราะว่า อ่า fix เวลาเกินไปรถติดอีกไม่มีกระจิตกระใจเรียนแล้วเรียนปั๊บไปเรียนถึงที่เรียนคุณก็หมดอารมณ์เรียน คุณก็ไม่ฝึกซ้อม ไม่ฝึกซ้อมเสร็จก็ไม่เก่งย่ำอยู่ที่เดิมคุณก็เสียเงินไปฟรีๆนะ เพราะว่ามันไม่มีกระจิตกระใจเรียนอะ ทำงานมันก็เหนื่อยก็ล้า นะครับนะถ้าคุณจะเรียนตัวต่อตัวคือคุณต้องพร้อมด้านจิตใจด้านเวลาจริงๆ คุณถึงจะเรียนแบบตัวต่อตัวอย่างประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้าคุณไม่มีเวลาเหนื่อยล้าจากการทำงานเนี่ยคุณไปเรียนนะคุณก็เหนื่อยเปล่าๆนะครับคิดอะไรไม่ออกคุณอยากพักผ่อน แล้วคุณก็ไม่ซ้อมเหมือนเดิม แล้วคุณก็เสียเงินไปฟรีๆ ครับคอร์สนี้ราคาเต็ม เจ็ดพัน นะครับ นะราคาเต็ม เจ็ดพัน ราคาโปรโมชั่นไร้นี้ผมให้ห้าท่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ให้ห้าท่านเท่านั้นนะครับมันดีกว่าไหมที่คุณ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตลอดชีวิตเรื่องการฝึกฝนกีตาร์ แล้วผมรับประกันว่าถ้าคุณ ไม่ พัฒนาจากคอร์สนี้ผมยินดีคืนเงินให้เงินคืนไปเลย นะครับมารับเงินคืนได้เลยสามเดือนนี้ไม่พัฒนาเนี่ยมารับเงินคืนได้เลยเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ห้าท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ท่านที่หกขอคิดที่ สามพันเก้าร้อย นะครับให้ห้าท่านเท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ท่านที่หกขอคิดที่ สามพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม เจ็ดพัน พิมพ์สนใจหรือแอดมาไลน์นี้นะครับ นะแอดมาไลน์นี้เนี่ย อ่าอ่าเดี๋ยวผมทักทายก่อนนะ สวัสดีคุณนเรศใช่ไหมสวัสดีครับ อ่า สวัสดีคุณศิริศักดิ์ด้วยสวัสดีครับ อ่ะมา ทีนี้ใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะครับในราคาโปรห้าท่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ท่านที่หก ขอคิดที่ สามพันเก้าร้อย นะครับใครไม่ทันไลฟ์นี้ก็ นะครับถือว่าหมดสิทธิ์นะครับถือว่าสละสิทธิ์ในราคาโปรนะครับห้าท่านนะ อ่ะผมรับคนที่สนใจจริงๆสมัครเรียนปั๊บลงเรียนได้ทันทีเลยเปิดดูใน Facebook ได้เลยใช้ Facebook เรียนนะครับ อ่าเราพบกันใหม่ครั้งต่อไป ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ด้านดนตรีด้านการฝึกฝนกีตาร์และขอให้ทุกคนที่ดูไลฟ์นี้เป็นคนที่เล่นกีตาร์เก่งทุกคน นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ